สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้นะคะหนูจะพาพี่ๆทุกคนมาดูวิธีการทำอาหารจีนนะคะ จีนแบบจีนจัดนะคะ เครื่องปรุงก็จีนเป็นจีนหมดทุกอย่างเลยนะคะ คนทำก็เป็นคนจีนนะคะ พี่ส้มนะคะ เป็นคนยูนนานนะคะ พูดจีนเก่งมากว่าจะไปเก่งแดงไหนนะแล้วเป็นคนจีนเนาะ <laughs> นี่นะคะ พี่ส้มก็จะแบบหั่นนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนู ชาว ชาวอะไรวะเดี๋ยวถามพี่ส้มก่อนนะ
炒土豆丝。
พี่ส้มบอก
เนี่ยเมื่อกี้นะคะ พี่ส้มพูดไปแล้วนะคะ เช้าถูโต้ซื่อนะคะ
เมนูเลยนะพี่ส้ม
เป็นผัดมันฝรั่งนะคะ นี่ที่เป็นเส้นเส้นนะคะ ไปค่ะ ต่อไปนะคะเฮาก็สิไปเบิ่งวิธีการผัดนะคะ แต่ว่าก่อนสิผัดนะคะ พี่ส้มเขาใส่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ จ้าอะไรไม่รู้
บลูบลูบลูอย่างเดียว
<laughs> นี่นะคะ ไปถามมาแล้วนะคะ เป็นจ้าช่ายนะคะ มันก็สิเป็นคือส้มผักบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เป็นส้มๆนะคะ ส้มผักนั่นล่ะหนูว่าคันเป็นไทยเฮาอีสานบ้านเฮาก็ส้มผักหนูว่าบ่แม่นสิคือส้มผักเสี้ยนที่ใดบุ <laughs> ล้อเล่นมันเป็นผักกาดดองประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็สิเอามาผัดเราบอกว่าเราอยากกินส้มๆจักหน่อยเราอยากกินรสส้มนะคะเราก็สิมาผัดแต่ว่าเครื่องปรุงที่ถ่ายไว้อะถ่ายบ่ทันนะคะเราก็สิใส่จีติงใส่นั่นใส่นี่แบบเครื่องจีนหมดเลยนะคะก็สิแซ่บนะคะกลิ่นหอมห่วยนะคะ มาเบิ่งรสชาติว่าสิเป็นจั่งใดนะคะหนูถ่ายตอนปรุงบ่ทันนะคะ มาทันตั้งแต่ตอนผัดนะคะ
เย้ นี่หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้นะคะ ใส่ถ้วยน้อยพร้อมนะคะ พร้อมตะเกียบคู่ใจนะคะ
ตอนนี้เราจะมากินกันนะคะ
ไว้ท่าคีบแล้วมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะคะ เบิ่งสาวอันนี้เลาสิรีวิว <laughs> วินาทีแรกอ้ำเข้าไปเอาสู เอ๊ะ คือเป็นจั่งซี้ <laughs> หัวแล้วก็ยิ้มแห้งไปหนึ่งกุบ สูมันคือเค็มแท้ คือว่าใส่ให้มันส้มว่าติ แวบแรกกินไปกินมา เอ้า มันคือกลมกล่อมแท้แซ่บเดะค่ะเมนู
เดี๋ยวสิว่าหนูขี้ตั๋วเดี๋ยวหนูถามหมู่ก่อน จุม่วงจุม่วงแซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลาย
ผ่านบ่
ผ่านจ้า
<laughs> ผ่านเด้อค่ะผ่านไปเฮ็ดกินกันค่ะ